ไม่ลุกก็ปล่อยเลยไง
ฮะปล่อยหมดดีกว่า
เพิ่งจะผ่าน
เพราะเดี๋ยวไม่สะดุดก็อะไรทุกอย่างอะ
ลูกนั้นอ่ะลูกนั้นอ่ะต้องชาร์จสองสองแล้ว
ตรงไหน
โอ้โห มึงยิงชัดๆมึงบอก
เห็นไหมเห็นไหมเขายังสไลด์เลย พี่ไม่สไลด์อ่ะ
ดูกันแล้วใครเก็บตัวใครเก็บไปโรงพยาบาลอีกรอบนี้
เอาบอลเลยบอลก็รออยู่ไงบอลมันไม่ถึงก็รออยู่ไง
ไปลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยลูกเนี่ย
เออก็รู้ว่าบอลมันไม่ถึงก็ไม่ลงมาเอาซะหน่อย
แล้วเมื่อกี้ไขว้อะไรวะส่งเดี่ยวๆไขว้อะไรวะ
มันบอกว่าไงรู้ไหม นึกว่าข้างสนามไม่มาเอาบอล
ไขว้ส่งคืน
โอ้โห
เออ
เนี่ยมึงเอามึง
ฮะ
จริงก็ตอนแรกอ่ะพี่อ่อนออกเลยพอกันแล้ว
ไอเราก็ว่าทำไมเขาไม่ลงมาเอาบอลวะ
แต่ข้างสนามมันเล่นอยู่นึกว่ามันวิ่งเข้ามาเอาบอล
ให้พวกวิ่งตัดหน้าไปทำไมวะ
โอ้โหแล้วบอลมาอย่างช้า
เราก็งงเลยเราก็ได้ไปผมว่าเออแบบเห็นอยู่คนเดียวแล้วนะ
อ๋อพี่หอดเป็นไรอ่ะ
เจ็บหลังเจ็บหลัง
อ้าว
ไม่
โลกเดิมโลกเดิม
คือว่าไอ้พวกนี้เตะข้างหน้าเตะบอลเข้ามาแล้ว
น้องเล่นง่ายเลยไหม
เรื่องไม่ได้
แล้ว แล้วแล้วว่ารออะไรวะ
ไม่ติด ติดใจลูกไพ่อยู่
ไอ้เหี้ยตั้งส่งไปปุ๊บผมเพิ่งเห็น
ติดใจลูกไพ่อยู่ไม่ไม่ไม่กลับตัวยิงวะ
เราก็ว่ารออะไรวะ
อะไร
ไม่ไม่กลับตัวยิงวะทำไม
เอ้าก็พีโกมันออกมาก็พีโกมันออกมาดัก
เฮ้ยหมี ไพ่ส่งเฉยเลย
ผมก็งงกันเลย
หลุดเดี่ยวแล้วด้วย
เนี่ย
สี
ผมผมกะว่านี่นะกะว่าแตะทางแตะเข้าทางหน้าแล้วก็ม้วนยิงเลยนะ
เออกลับตัวยิงก็ได้แล้ว
เออ
ไม่มันเป็นที่เล่นได้
แล้วอยู่คนเดียว
ไม่ไม่ไม่แพ้ไม่แพ้เล่น
ยิงได้เกีย
ก็บอลเขาเล่นแล้วนี่มันไม่ถูกหูรองเท้าเลยอะแล้วก็
ไม่เล่นได้เขาว่าเล่นได้ ไอเราอะไม่ยังไม่รู้
เขาอะเล่นง่าย
เขาเล่นง่ายด้วย เพราะมึงอยู่ตรงนี้ผูกเชือกอยู่ปุ๊บอยู่ตรงนี้
ไม่หรอกเขาเขาเขาเลี้ยงกินตัวได้ไงเขาเลี้ยงดูดไปตัวก็หมดแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยเอาแค่เอาแค่รอบตัวพอ
ยืน
เดินสองก้าวพอ
ยืนให้ดูกี่รอบแล้วหลังอ่ะยืนให้ดูกี่รอบแล้ว
อะไร
อะไร เดือนให้ดูตอนไหน
อ๋อวิ่งวิ่งแล้วปวดเองเหรอพี่ออด วิ่งแล้วปวดเองเหรอ
คือมันมันไอ้นี่แล้วมันเจ็บอยู่แล้วไงแล้วเราไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
warm เลยเราไปวิ่งเลยแม่งมันเจ็บ
เห็นไหมยิงไง
เราไม่โหดอย่างนั้น
ไม่ใส่ที่ดำหลังอะนะ
ต้องบิดหน่อยเลย
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเป็นประตูทันอ่ะ
เราเลิกแล้ว
เลิกแล้วเหรอ
รอบสองนี่
ย้อนย้อน
สาม
ผมหกไม่ต้องมาถาม
เอาสุดท้ายก่อนเรื่องตรงยิงสุดท้าย
ฟิล
หมดหมดเวลา
แล้วเรียนเรียนเรียนที่ไหนตอนนี้
สุดท้าย
ไม่ต้องมอง
อ่าเหมือนเดิม
ยืนข้างพี่ไง
เราใหม่ไม่ไม่ไม่ติด
อะไรมันมัน มันเกมมาสองเองนะ
ฮะ
เดี๋ยวอีกสองนั่นนะก็หมดแล้วนะ
แล้วเนี่ย
อะไร
ก็เนี่ยหนึ่งแล้วสอง
เออ
สาม
เกมมาสองคนอ่ะ
สาม
อ่ะ
สี่ห้า
ก็หกมันก็ต่อกัน
ไม่หมด พอถึงผมผมก็กลับบ้าน
ไม่หมด
ยากอะไรพี่หมดเวลาแล้ว
นี่มันเร็วจริงๆ
งั้นต้องไปปล่อยยางไว้ก่อนรถหนึ่งอ่ะต่อรถดิต่อรถดิ
โซนิกโซนิกเหรอ
รถรถ
กดข้อข้อเดียวข้อเดียวพอ
ก็ออกอ่ะ
โก้มันหยอดโก้มันหยอด
เมื่อกี้ผมขับมาผม ก็สวย ผมยังนึกอยู่ว่ามาดังอะไร
อะไรมันตีเหรอตัวหนึ่งที่มันยังมีบางเข้าอยู่ มีบางเข้าอยู่ไหม
มี
มีเหรอ
โลกพลาสติกไม่ได้ครอบหมด
ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนไม่เห็นมันใส่ใส่กันเลย
มีมี
มันถอดออก
ไอ้ไอ้นี่มันชื่ออะไรเนี่ย
คนไหนพี่
เนี่ยที่จะยิงเนี่ย
ตัวหนึ่งเหลือถึงร้อยยี่ห้า
ไอ โฟน
ร้อยยี่ห้า
ชื่ออะไรนะ
โฟน
นี่เหลือมาร้อยร้อยได้ไหม
โฟนใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหน
ร้อยยังถึงไหม
ไอโฟนไอโฟน
โฟนเวลาบอลมันแพ้มันจะจะจะโมโหนะจะจะโมโห
ร้อยหนึ่ง เนี่ยของผมร้อยหก
ไม่ถึงร้อยสิบ
นะ นะ
ตังค์อยู่ในกระเป๋าอีกยี่สิบอีก
แต่มันใจเย็นเลย
กิฟซัดมาตำรวจมองตลอดทางเลย
เวลาบอลมัน
ขากลับบอกให้ซื้อดักข้างหน้าเลยขากลับ
เอาเหรอ แล้วทำไมอ่ะพี่
ตำรวจแม่ง
ไปงู้นดิไปงู้นดิ
ปะทะหลายรอบเหรอ
นะ
แม่งอยู่คนละฝั่ง
ปะทะหลายรอบเหรอ
เหรอ
ไม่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 
แม่งอยู่
ไปงู้น
สังเกตนะ
ฝั่งนู้นซัดอยู่ฝั่ง
ดิขากลับอ่ะ
สังเกตแต่มันไม่ได้โมโหหรอกแต่สังเกตอะของมันจะแบบโมโหง่าย
มองเห็นเหรอ มองเห็นนี่เหรอ มันมืดนะ
โอ้โหพี่กระเสียงมาได้ขนาดนั้น
เอาแต่สนามเร็วๆอ่ะ
แม่งดังซะขนาดนั้น
ประตูไม่รู้อ่าได้ไม่ไม่เสียตังค์อ่ะ
กลับทางบอลดิ กลับทางบอลดิ
ถ้าเล่นเมื่อไหร่จ่ายตังค์อ่ะ
มันกำลังไปตั้งอยู่เลย
เลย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 เกิดมาไปอ่ะ
เออ มันกำลังไปตั้งเลยนะ
ทำยังไงวะส่งส่ง
เบาได้เบาเบาได้เบา
เออที่เลยผมที่เลยดีกว่าบอกขนยาเยอะเลย
ไอ้เนี่ยต้องค้นเดี๋ยวถ่ายรูปสภาพนี้นะต้องค้น
เออ
โอนห้าสิบห้าสิบก็ปล่อยไปไป
เนาะ
ช่วงช่วงนี้ไม่เน้นประตู
ใคร
ช่วงนี้ไม่เน้นประตู
ใครไม่ได้ไปตัว
เน้นด่าอย่างเดียว
โอ้โห
สนุก
เพื่อนก็เหนื่อยดิ
สนุก
นึกถึงนึกถึงเพื่อนบ้างดิ
พอด่าปุ๊บแทงให้เพื่อน
ไม่ดักไม่ผ่านเลยทีเนี้ยพอโต้มาเนี่ย
เอาลูกตายครับลูกตายลูกตาย
พอดักไม่ผ่านแล้วมาโต้มาเนี่ย สงสารเพื่อนมั้ง
สีแดงเต็มตัวครับสีแดงรอเป็น
ผมก็วิ่งตามอยู่
มึงดากหนึ่งอ่ะ ที่เหลือเนี่ยมองเลยไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ที่เหลือทำตัวไม่ถูกแล้วว่าจะเติมขึ้นไปหรือว่าจะยังไงดีไง
เออจะถอยหรือจะไปข้างหน้า
จะเติมจะเติมดีไหม เติมไปแล้วเขาจะจ่ายให้หรือเปล่า
นี่แทงอย่างคลาสคลาสสิกเลยนะ
ไอ้ลูกสาวสองอะนะ
เออ